ไม่หาไม่ได้แล้วกับเหรียญ 25 สตางค์นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็ถือได้ว่ามีราคาสูง ส่วนจะสูงยังไงนะครับ ไปรับชมข้อมูลกันได้ในคลิป พลาดไม่ได้ ไปกันเลย ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอา คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องแสงทองส่องทาง วันนี้แสงทองส่องทางก็มาพร้อมกับเหรียญรุ่นใหญ่และก็เหรียญรุ่นเล็กนะครับ ส่วนราคานั้นจะเป็นยังไงนะครับ ก็ขอฝาก พี่ๆน้องๆนักสะสมทุกๆท่านนะครับ ติดตามกันได้ในคลิปนะครับ เดี๋ยววันนี้แสงทองส่องทางจะนำข้อมูลของเหรียญ 25 สตางค์ปีพุทธศักราช 2500 นะครับ ที่มีราคาการซื้อขายถือได้ว่าสูงนะครับ และเป็นเหรียญที่ ธรรมดาเท่านั้นเองนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับที่ ทุกคนนั้นมีนะครับ ส่วน ตัวที่จะทำให้เหรียญนี้มีราคาเราไปพูดคุยกันในคลิป แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแสงทองส่องทางด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูล ต่างๆ จากช่องแสงทองส่องทางนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยเรื่องเหรียญ กาญจนาภิเษกก่อนนะครับ ซึ่งเหรียญกาญจนาภิเษกนั้นก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ทุกคนนั้นมีนะครับ แต่เหรียญนี้นั้นมีความพิเศษนะครับ และเชื่อว่าหลายๆท่านก็มีเหรียญแบบนี้อยู่ในกระเป๋านะครับ พลาดไม่ได้เราไปกันเลยนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งเป็น เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นบล็อกของอิตาลีนั่นเองนะครับทำไมถึงบอกว่าบล็อกของอิตาลีดูยังไงนะครับ ซึ่งบล็อกของอิตาลีนั้นนะครับ ตรง ใต้พระบรมรูปตรงนี้นะครับ ระหว่างขอบนิกเกิลกับขอบทองเหลืองนะครับ ตัวนี้จะชิดขอบนะครับ จะชิดขอบนั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกของอิตาลีนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เวลาเราดูนะครับการดูด้านหลังนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะชิดขอบเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ นี่ก็คือบล็อกของอิตาลีนะครับ ส่วนตัวล่างนี้ก็จะเป็นบล็อกอิตาลีเช่นเดียวกันนะครับ เอามาให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ซึ่ง นะครับสองเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญของบล็อกอิตาลีทั้งหมดนะครับ แต่ เหรียญนะครับที่บอกว่า มีความพิเศษนั้นนะครับ เราไปดูด้านหน้าก่อนนะครับ ซึ่งด้านหน้านี้นะครับ ทุกอย่างก็ถือได้ว่าเป็นปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบนิกเกิลต่างๆนะครับ ลวดลายต่างๆนั้นก็ถือได้ว่าเป็นปกตินะครับ ไม่มีสิ่งใดที่ผิดปกติเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราดูไปช้าๆพร้อมๆกันนะครับ จะได้ แยกสิ่งผิดปกติช่วยกันนะครับ ตัวนี้ด้านหน้าถือได้ว่าปกตินะครับ และ วงขอบนั้นก็ยังเป็นเฟืองสลับเรียบเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับดูข้างบนนะครับ ขอบนิกเกิลนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นขอบซ้อนระหว่าง ครบ 50 ปี ยาวมาจนถึงพ.ศ. 2539 นะครับ ก็จะเป็นขอบซ้อนนะครับของปีพ.ศ. 2539 นะครับ กาญจนาภิเษกนะครับ แต่นะครับด้านหลังนี้นะครับก็จะมี ท่านจะเห็นตรงคำว่า 50 ตรงนี้นะครับ จะ มีอะไรแปลกๆนะครับ คือตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยตรง ระหว่างเลข 5 กับเลข 0 นะครับก็จะเป็นเนื้อเกินนะครับ เป็นเนื้อเกินนะครับ หลายๆท่าน แสงทองสองทางคิดว่าน่าจะมีนะครับ คล้ายกันนะครับ เป็นเนื้อเกินนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ปกตินะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อเกินนะครับ แล้วก็วงขอบ ก็จะไม่มีนะครับ ไม่มี ตรงนี้นะครับ จะเป็น ขอบซ้อนนะครับ ตรงนี้จะไม่ซ้อนนะครับ จะเป็นปกติซึ่งมีความสวยงามของเขาตามแม่แบบแม่พิมพ์นะครับ ของเหรียญนี้นะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือเหรียญเนื้อเกินนะครับ ตรง 50 ปีนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเนื้อเกินของเหรียญ มหามงคลสมัยกาญจนาภิเษกปีพุทธศักราช 2539 นะครับ ซึ่งช่องแสงทองสองทางนั้นก็ยังไม่ได้รับในความพิเศษของเหรียญปีนี้นะครับ ซึ่งเหรียญกาญจนาภิเษกนี้นะครับ การประเมิน UNC นั้น บล็อกอิตาลีก็มีการประเมินไว้เพียงแค่ 15 บาทเท่านั้นเองนะครับ UNC นะครับ ส่วน EF นั้นก็คงจะ ไม่ต่างจากหน้าเหรียญนะครับ ราคาก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนตัวไฮไลท์นะครับ ก็คือเหรียญของปีพุทธศักราช 2500 นั่นเองนะครับ เหรียญนี้นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นั้นนะครับ ราคานั้น ถือได้ว่าสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าราคาการประเมินของเหรียญ UNC รุ่นนี้ เหรียญ 25 สตางค์ปีพุทธศักราช 2500 นะครับ เหรียญนี้เป็น ชนิดพิมพ์ใหญ่นะครับ 25 สตางค์พิมพ์ใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่ง UNC นะครับที่เขาประเมินเอาไว้นะครับ ก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับ แต่ทำไมแสงทองสองทางถึงบอกว่าเหรียญนี้มีราคาสูงนะครับ เราไปดูกันว่า ตัวไหนที่ทำให้เหรียญนี้นั้นมีราคานะครับ ดูช้าๆนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งกดไปไหนนะครับถ้าเกิดว่าท่านดูไม่จบแล้วจะบอกว่าเหรียญพิมพ์ใหญ่นั้นก็มีราคานะครับทุกเหรียญไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ก็ต้องดูก่อนนะครับด้านหน้านั้น ก็จะเป็น ลวดลายที่ปกติของเหรียญปีพุทธศักราช 2500 ชนิดราคา 25 สตางค์อลูมิเนียมบรอนซ์นะครับนี่ก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับวงขอบนะครับ วงขอบก็เป็นเฟือง ปกติ นะครับดูให้ดีนะครับอันนี้ด้านหัวนะครับหัวอยู่บนนี้นะครับ เมื่อเรา หมุนกลับมานะครับ ท่านก็จะเห็นว่า ตราแผ่นดินนี้จะหันหัวออกมา 90 องศานะครับ เป็นมุม 90 องศานะครับ ตัวนี้ นะครับ นี่ก็คือเหรียญความพิเศษของเหรียญปีพุทธศักราช 2500 นะครับเหรียญนี้ ซึ่งมีความพิเศษนะครับก็คือพระเศียรขวาง 90 องศานะครับตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นราคาที่สูงมากเลยทีเดียวนะครับส่วน UNC เขาประเมินเอาไว้เพียงแค่50 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดนะครับมีเหรียญแบบนี้นะครับก็ถือได้ว่ามีราคาสูงพอได้นะครับสูงพอได้ เหรียญนี้แสงทองสองทางก็ได้เพิ่งจะ ได้รับมาเช่นเดียวกันนะครับมีอยู่ทั้งสิ้น ประมาณ 3 ถึง 4 เหรียญนะครับ3 ถึง 4 เหรียญเฉพาะเหรียญปีพุทธศักราช 2500 นะครับก็จะมีเหรียญ1 บาทอีก 1 เหรียญนะครับแล้วก็เหรียญ 25 สตางค์อีก 2 เหรียญนะครับบวกกับเหรียญนี้อีกนะครับซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ดูอีกทีนะครับดูอีกที นะครับเมื่อเราหมุนกลับมานะครับหัวกับก้อยนะครับจะเอียงไปคนละข้างนะครับซึ่ง ตรงกันข้าม 90 องศานะครับพระเศียรเอียงนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเหรียญ 25 สตางค์ปีพุทธศักราช 2500 นะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ ถ้าพี่น้องมีนะครับพี่น้องท่านใดมีก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามานะครับเดี๋ยวแสงทองสองทางขอดูสภาพของเหรียญนะครับว่าจะมีราคามากน้อยขนาดไหนนะครับของเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับท่านใดที่ต้องการข้อมูลต่างๆก็ ติดต่อเข้ามานะครับกับเหรียญปีพุทธศักราช 2500 เหรียญแบบนี้นะครับพี่น้องมีนะครับก็ยิ้มหูฉีกเลยนะครับกับเหรียญนี้นะครับ ราคาสูงแน่นอนนะครับ จากจะ ได้ราคาสูงนั้นก็ต้องมีสภาพเหรียญที่สวยงามนะครับเด่นชัด นะครับ ไม่บุบไม่เบี้ยวนะครับ อันนั้นก็จะเป็นเหรียญที่มีราคานะครับส่วนเหรียญที่บุบที่เบี้ยวนั้นก็จะมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญเท่านั้นเองนะครับก็ขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าอาด้วยนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้แสงทองสองทางก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ